ออกจากหนักหนักมา
ไป เจอคนนครถ้ำกูจะฆ่าให้หมด
ค้นหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอหลวงกล้าพร้อมกับเวชยันต์จึงวิ่งออกนอกเมืองมาแล้วในระหว่างที่ออกนอกเมืองมาก็มาพบกับอิสราเอล แล้วจะเกิดอะไรขึ้น
ขอโทษที่ขวางทางนะครับคุณป้า
เออ
กระหืดกระหอบ ลุกลี้ลุกลน จะไปไหนแต่ก่อนอื่นก่อนใดอยากรู้ว่าคุณป้า เป็นคนแคว้นใดครับ
ป้าเป็นคนนครถ้ำ
นครถ้ำ
อ้าวเฮ้ยมีศัตรูนี่หว่าเนี่ย
และเมื่อรู้ว่าเป็นคนนครถ้ำสร้างความเข้าใจกับอิสราเอล
ฆ่ามัน
คว้าดาบไล่กวดฟันไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น
เซ่ฆ่ามัน
อันนี้จะน่าสงสาร อิสราเอลนั้นเรียนวิทยาอยู่สนามดาบตั้งแต่อายุห้าขวบจำไม่ได้ว่าแม่ของตัวเองนั้นรับหน้าตาเป็นยังไง ไม่ทันสังเกตด้วยซ้ำว่าคนที่ตนเองกำลังโกรธฆ่านั้นคือมาลินีผู้เป็นแม่บังเกิดเกล้า แล้วในที่สุดมาลินีวิ่งมาพักหนึ่งก็ล้มลง
ฆ่ามัน
ในขณะที่
อโหสิกรรมให้ด้วยแล้วกัน
หลวงกล้าช่วยเมียด้วย
หลวงกล้าช่วยเมียด้วย
อ้าว
อย่าทำอะไรป้าเลย
ทำให้อิสราเอล ต้อง
เฮ้ย
ยกดาบค้างเข้าไว้
ยืนเหงือ ดาบค้าง หวังจะฆ่า ได้ยินภาษา น้ำเสียง ทั้งที่เหงืออาวุธ แบบสุดแรงเหวียงแต่ต้องยืนมองเมียงมองไม่ ตอบมาได้ไหม บรรยายออกมา เรียกชื่อ หลวงกล้า ทำไม
คนสุดท้าย ที่คิดถึง หวังเพียงได้พึ่ง ก่อนพราก ไม่เคยลืมเลือนคนที่เรารัก มันยากจะหัก ใจหาย เมื่อความตาย มาถึงตัว จึงร้องเรียกผัว
อ้าว
คุ้ม
เฮ้ย
ภัย
แม่มาลินีใช่ไหม
นี่แม่มึงเหรอ
ใช่ ฉันชื่อว่ามาลินี
อุ้ยเกือบจะบาปแล้วมึงเนี่ย
อิสราเอลเอง
ฮะ
อิสราเอลเอง
อิสราเอลลูกแม่
เฮ้ยเจ้าประคุณเอ้ย จะฆ่าแม่ตัวเองซะแล้ว
ลูกของแม่โตเป็นหนุ่มขนาดนี้แล้วเหรอลูก
อิสราเอลขอโทษ อิสราเอลไม่รู้ว่าเป็นแม่เกือบจะพลั้งมือฆ่าแม่ไปเสียแล้ว
อิสราเอลลูก
แม่มึงไม่แก่น้อยห่า
ตอนนี้มันเกิดเรื่องใหญ่แล้ว
ตั้งหัวค่ำก็ไม่แก่
แม่จะไปไหนแม่ดูลุกลี้ลุกลนแม่ดูรีบร้อน
สิงหราช สิงหราชมันกำลังใช้เวชยันต์
เวชยันต์
เขาคือน้องชายของเจ้า
เวชยันต์คือน้องอิสราเอล
เออ
ถูกต้องแล้วลูกและตอนนี้เวชยันต์กำลังจะฆ่าพ่อหลวงกล้าของ
รูปร่างถึงได้เหมือนกัน เฮ้ย
จริงเหรอครับแม่
เจ้า
อ้าว
แม่วางใจ
ไม่ได้เรื่องแล้ว
อิสราเอลจะไปช่วยพ่อ
ไปไปช่วยพ่อก่อน
แม่ไปหลบก่อนเดี๋ยวผมจะให้พ่อตามไปหาแม่
เรื่องแม่
ช่วยพ่อให้ได้นะลูก
มึง
เวชยันต์
ไว้ใจไปแม่ไปทางนี้
และเมื่อรู้ความจริงจากผู้เป็นแม่คว้าดาบได้วิ่งไปยังหลักประหาร
อย่านะลูกเวชยันต์เชื่อพ่อเจ้าคือลูกของพ่อ
วันนี้แหละ
เวชยันต์
คือวันตายของมึงกูจะฆ่ามึง
อย่าลูกอิสราเอล
หยุดนะ เวชยันต์
มึงห้ามไว้ทำไม
มาพอดีเลยลูก
ในขณะที่ เวชยันต์กำลังจะลงดาบอิสราเอลก็มาห้ามเอาเข้าไว้
ก่อนหัวพ่อ กุด จงหยุดเสียก่อนแล้วฟังคำวอนกล่าวว่า นี่คือเหล่ากอพ่อหลวงกล้าโปรดฟังว่าจาง เธอเจ้า หยุดความโหดร้ายไล่ล่า นี่คือหลวงกล้า พ่อเรา
เหลวไหล
หลวงกล้าเป็นพ่อเราทั้งสองคนพี่พูดจริงๆพ่อครับ
เจ้าพี่น้องทั้งสองนี้
เชื่อพี่เถอะ
เขา เป็นพี่เจ้าเป็นน้อง ฟังพ่อจะเล่าเอ่ยร้อง ไม่ขัดข้องมูลข่าว พ่อมีแหวนพระพิโรธ ถอดให้แม่อากาบไว้ แล้วก็ฝากแม่มาวลีนี้ไว้ให้เจ้า ถ้าหากเจ้าไม่เชื่อก็ เอามาเทียบกันดูสิลูก
นี่แหวน ติดมือแม่ให้มาแม่สั่งเราว่าเก็บไว้ เป็นของสำคัญห้ามให้ใคร แล้วมันเกี่ยวอะไรกันเล่า
เกี่ยวสิลูกเพราะมันเป็นแหวนที่พ่อฝากแม่เจ้าไว้ แหวนที่พระพิรอดมีมากมาย แต่ทั้งสามวงนี้ไม่เหมือนกับที่ไหนหรอกลูกเพราะว่าใต้ท้องวงจะสักว่ากล้าทุกวง เอามาเทียบกันดูสิลูกเห็นไหม
เห็นไหม
ฮะ
ของพี่ก็มี
นี่คือแหวนของพ่อ
ผมถอดแหวน ถือไว้เออมันให้แปลกใจแม่จ๋า ที่ใต้ท้องวงเขียนว่า มีชื่อหลวงกาเก่าเก่า ทางนี้ก็พ่อ ทางนู้นก็พ่อใครกันเล่าหนอ นายนา เป็นผู้ต่อแข้งต่อขา แล้วเลื่อนขึ้นมาต่อเข่า
เชื่อพ่อเถอะลูก
อย่ามาพระพำ เอ่ยคำว่าพ่อใครเป็นคนก่อให้เกิด อย่ามาถลำทำเลอเลิศเรื่องผู้ให้กำเนิดเนื้อนำเนา จะกลับไปถาม
เวชยันต์
บิดาดูโปรดรอสักครู่ชั่วคราวเราจะไป
อย่าไปลูกเวทยัน
เวชยันต์
ถามพ่อ
อย่าไป
ถามเสด็จพ่อให้รับรู้เสด็จ
กลับมา
กลับมาก่อน
พ่อ
พ่อครับ
สเลดถ้าหากสิงหราชมันรู้มันจะไม่ปล่อยพี่เจ้าไม่ปล่อยน้องเจ้าแน่ไปเลยเจ้ารีบตามไป
ผมจะไปช่วยน้อง
ส่วนพ่อจะไปตามหาแม่เจ้า
แม่รออยู่หน้าเมืองครับพ่อ
ถ้าอย่างนั้นเราแยกกันลูก
ครับพ่อ
ขอให้โชคดีพ่อจะพาแม่เจ้าแล้วจะกลับไปช่วยเจ้าทีนึง